ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมที่ติดตามรับชมช่องชนะจน Channel นะครับซึ่งวันนี้ผมโอชนะจนก็วนเวียนมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะนำเอาต้นแบบของเหรียญพญาพาลีนะครับซึ่งเป็นสุดยอด ลายยันในสายวิชาของหลวงปู่อีกหนึ่งลายยันมาให้ทุกคนทุกท่านได้ชม นะครับนำมา นำมานำเสนอแล้วกันนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมเพราะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะออกในพิธีไหว้ครูในกลางๆเดือนเมษาที่จะถึง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยลายยันของหลวงปู่ใน ในเรื่องราวรามายณะหรือว่ารามเกียรติ์เนี่ยมีทั้งสิ้นเนี่ยสามลายยันด้วยกันซึ่งใครๆหลายๆท่านเนี่ยเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยเคยเห็นแล้วนะครับซึ่งหนึ่งก็คือพระหุรมาน นะครับซึ่งก็มีการจัดสร้างแล้วพระหุรมานเนี่ยลงในหลังเหรียญเมตตา นะครับสองก็คือยันองคตลงในหลังเหรียญองคตหรือว่าเหรียญอายุวัฒนมงคลนั่นเองซึ่งแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากเนื่องจากว่าเป็น ลายยันเป็นสายตรงของหลวงปู่เลย นะครับและแต่จะมีอยู่อีกหนึ่งลายยันที่ยังไม่ได้เปิดเผยที่ใดมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งช่วง มาหลายปีนะครับเพิ่งมีการจัดสร้างครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยก็คือ ลายยันพญาพาลีนั่นเองจริงๆเนี่ยพญาพาลีหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคุ้นชินเคยคุ้นหูคุ้นตากันว่าพญาพาลีนะครับหรือว่ายันพาลีเนี่ยทำให้มีพละกำลังมาก นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพญาพาลีเนี่ยนะครับมีความพิเศษ มีคุณสมบัติ นะครับอย่างอื่นที่นอกจาก ความเป็นผู้มีพละกำลังมากเนี่ยอยู่ในหลายๆด้านด้วยกันนะครับซึ่งผมอยากจะนำเสนอให้ทุกคนทุกท่านได้ชมได้ฟัง นะครับจริงๆแล้วพญาพาลีเนี่ยเรียก ได้เต็มปากเลยว่าเป็นหนึ่งหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับหนึ่งบนมีสองจริงๆนะครับเรียกว่าเป็นราชาวานรตัวจริงเลย นะครับเพราะว่าตอนที่ พญาพาลีเนี่ย ก็คือในเรื่องรามายณะเนี่ยก็คือช่วงต้นๆเรื่องเลยนะครับพญาพาลีเนี่ย เป็นเจ้าครองเมืองครองกรุงนครขีดขินแล้วนะครับ ซึ่งตอนที่พญาพาลีครองกรุงขีดขินเนี่ย พระรามพระลักษณ์นะครับหนุมานเนี่ยยังโตเต๋เดินดงกันอยู่เลยนะครับอันนี้นี่บ่งบอกถึงว่า นะครับคุณสมบัติความ นะครับในด้านวาสนาอำนาจเนี่ยถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าตอนที่พาลีเนี่ยครองกรุงขีดขินเนี่ย พระรามเนี่ยนะครับ ยังเดินดงนะครับยังเดินสะทุนละมาดก็คือเดินเตะฝุ่นอยู่ในอยู่ในป่าอยู่เลยนะครับกับพระลักษณ์กับนางสีดาเนี่ยซึ่งหนุมานตอนนั้นเนี่ยยังเรียกได้ว่า ยังไม่เห็นยังไม่มีตัวตนเลยนะครับยังอยู่ในป่าอยู่เลยนะครับยังไม่ได้พบกันกับพระนารายณ์อวตารเลยนั่นก็คือพระรามนั่นเอง นะครับแล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นพญาวานรที่ไร้พ่ายจริงๆนะครับไม่เคยลบแพ้ผู้ใดเลย นะครับหลายๆท่านอาจจะคิดว่าหนุมานเก่งนะครับแต่ถ้าเคยถ้าศึกษาพญาพาลีศึกษาเรื่องราวของพญาพาลีจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าสุดยอดมาก นะครับแม้กระทั่ง ตัวร้ายในเรื่องรามายณะที่เราเราทุกท่านเนี่ยเห็นเนี่ยซึ่งความเก่งกาจเนี่ยเก่งมากที่สุดเนี่ยก็คือทศกัณฐ์เนี่ย นะครับยังเคยพ่ายแพ้ให้พญาพาลีถึงสองครั้งสองสองขานะครับแล้วก็เป็นการพ่ายแพ้ที่เรียกได้ว่าหมดรูปเลย นะครับ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวเท้าความไปก่อนนะครับว่า ทศกัณฐ์เนี่ยนะครับได้เคยปะมือได้เคยต่อสู้กับพญาพาลีเนี่ยครั้งตอนไหนก็คือครั้งที่ ทศกัณฐ์นะครับได้ไปช่วย นะครับสวรรค์เนี่ย ยก เขาไกรลาศนั่นเอง นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาไกรลาศเนี่ยทรุดเอียงนะครับเขาไกรลาศเนี่ยน่าจะเป็นที่อยู่ของพระอิศวรนะครับผมก็จำได้ไม่ค่อย มั่นใจเท่าไหร่ นะครับไม่มีใครทำให้เขาไกรลาศเนี่ยนะครับ ตั้งตรงได้จากการทรุดเอียงได้มีแต่ทศกัณฐ์เท่านั้นนะครับที่มีพละกำลังเนี่ยมากไปช่วยดัน นะครับพอดันให้เขาไกรลาศตั้งตรงได้เนี่ยก็เรียกได้ว่า ได้รับความดีความชอบนะครับ พระอิศวรเนี่ยก็เลยมอบนะครับนางมณโฑให้นะครับ เป็นรางวัลนั่นเองซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยก็ดีใจมากนะครับก็เลยยกนะครับ หอบเอานางมณโฑเนี่ยเหาะนะครับในจังหวะที่เหาะเหาะข้ามเมืองขีดขินซึ่งเป็นเมืองของพญาพาลี นะครับเอาพญาพาลีก็เรียกได้ว่าเป็น เป็นราชาวานรนะครับไม่ยอมใครนะครับข้ามหัวได้ไงนะครับ คราวนี้ก็เลย เกิดการต่อสู้กันนะครับ พอการต่อสู้กันไปสู้กันมาแพ้พญาพาลีนะครับเนื่องจากพญาพาลีเนี่ยเคย เคยได้รับพรจากพระอิศวรเหมือนกันนะครับ ในครั้งที่เขาพระสุเมรุของพระอิศวรเนี่ย ทรุดเอียงนะครับเนื่องจากว่าโดนท้าววิรุฬหกเนี่ย นะครับ ขว้างสังวานนาคใส่ตุ๊กแกนะครับ อันนี้นี่ก็คือเรื่องราวในรามายณะนะครับขว้างสังวานนาคใส่ ตุ๊กแกนะครับ ที่เขาพระสุเมรุทำให้เขาพระสุเมรุเอียงเหมือนกันพญาพาลีกับสุขีพเนี่ยก็ไปช่วยกันดันนะครับช่วยกันดันให้ตั้งตรงได้ นะครับพระอิศวรเนี่ยก็เลย มอบพรพิเศษให้พญาพาลี นะครับว่าใครที่ต่อสู้กับพาลีเนี่ยให้กำลังลดลงในกึ่งหนึ่ง นะครับแล้วกำลังที่ลดเนี่ยก็มาเพิ่มให้พญาพาลีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้พญาพาลีเนี่ยกลายเป็น วานรนะครับพญาวานรไร้พ่ายจริงๆนะครับครั้งแรกเนี่ยที่ปะมือกันกับทศกัณฐ์เนี่ยทศกัณฐ์แพ้ไปหมดรูปเลยนะครับไม่หนำซ้ำยังโดนลิบนางมณโฑอีกนะครับ พาลีเนี่ยก็เลยเอานางมณโฑเนี่ยไปเป็นคู่ครองเลย นะครับจนนางมณโฑเนี่ยตั้งท้องนะครับ ลูกก็เกิดมาเป็นองคตนะครับซึ่งเรื่องราวก่อนที่จะเกิดมาเป็นองคตเนี่ยก็มีเรื่องราวเยอะนะครับถ้าพูดไปเนี่ยก็จะยาว นะครับและครั้งที่สอง ที่มีการสู้กันกับทศกัณฐ์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็คือตอนที่องคตเนี่ย นะครับคลอดออกมาแล้ว ก็เรียกได้ว่าจะมีการ ส่งน้ำนะครับจัดพิธีส่งน้ำแบบยิ่งใหญ่นั่นแหละนะครับทศกัณฐ์ซึ่ง นะครับก็ผูกใจเจ็บนะครับต้องแก้แค้นให้ได้ก็เลยแปลงกายมามาเป็นปูนะครับจะมาทำร้ายองคต พญาพาลีก็เลยรู้ทันนะครับก็เลยสู้กับปูยักษ์ สุดท้ายก็แพ้พญาพาลีอีกหนึ่งอีกหนึ่งหนนะครับพญาพาลีเนี่ย นะครับจับปูยักษ์นะครับจับปู แปลงกาย ของทศกัณฐ์เนี่ยนะครับนำมามัดแล้วให้องคตเนี่ย ผูกนะครับจูงเล่นอยู่ทั่วเมืองขีขีเนี่ยเจ็ดวันเจ็ดคืนด้วยกัน นะครับ อันนี้นี่คือครั้งที่สองนะครับซึ่งบ่งบอกว่า พญาพาลีเนี่ยถือว่า สุดยอดมากๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นราชาวานรไร้พ่ายจริงๆนะครับแล้วก็เป็น ผู้เดียวเท่านั้นนะครับที่จับศรพรหมมาสตร์ของพระนารายณ์ได้ นะครับ เนื่องจากว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับพระนารายณ์หรือว่าพระรามเนี่ยเคยแผงศรเนี่ยศรพรหมมาสตร์นะครับซึ่งถือว่าถ้าแผงออกไปแล้วเนี่ย นะครับโดนใครเนี่ยก็ต้องตายต้องต้องต้องได้กินโลหิตนะครับซึ่งพญาพาลีเนี่ยจับด้วยมือเปล่าเลย นะครับแม้กระทั่ง อินทรชิตนะครับ หรือว่ารณพักษ์เนี่ยที่ว่าเก่งๆแม้กระทั่งพระอินทร์เนี่ยยังแพ้เนี่ย นะครับโดน ศรพรหมมาสตร์ของพระนารายณ์อวตารหรือว่าพระรามเข้าไปเนี่ยถึงกับศีรษะเนี่ยขาดกระเด็นเลยนะครับแต่พญาพาลีเนี่ยจับด้วยมือเปล่า นะครับอันนี้นี่คือความพิเศษของวิชาพญาพาลี นะครับถ้าพูดไปนี่ก็จะยาวนะครับไม่จะพาทุกคนทุกท่านไปชม ไปชมต้นแบบหรือว่ารูปแบบของเหรียญนั่นเองนี่ นะครับวันนี้ก็จะขอใช้สื่อนะครับในโทรศัพท์นะครับนะครับเนื่องจากว่า ไม่มี ไม่ได้ปริ้นรูปภาพมานะครับอันนี้นี่เป็นพิธี นี่นะครับพญาพาลีนี่ก็จะเป็นวานรนะครับ นี่นะครับเป็นวานร เป็นวานรตัวสีเขียวนะครับสีกายเหมือนพระอินทร์อันนี้นี่คือตำรา ตำราลายยันนะครับอันนี้นี่เขาเรียกว่าสมุดก้อมของหลวงปู่อันนี้นี่คือตำราสรรพวิชานะครับอันนี้นี่เป็นกะลาที่หลวงปู่ท่านแกะ นะครับเป็นรูปวานร นี่ นี่นะครับนี่คือ หน้าตา ของพญาพาลีนั่นเอง นี่เป็นรูปหลวงปู่นะครับเจิม พญาพาลีนี่นี่คือลายยันและก็สายสรรพวิชา นี่ นะครับอันนี้นี่เป็นพระหุลมานแน่นอนนะครับหาวเป็นดาวเป็นเดือน อันนี้น่าจะเป็นองคตนะครับส่วนอันนี้น่าจะเป็นพญาพาลีนั่นเอง นี่คือลายยันนะครับเป็นยันที่หลวงปู่เนี่ยท่านเขียนเองกับมือเลย นะครับ นี่นะครับลายยันพญาพาลีหางจิตขดนะครับ วิชาของหลวงปู่เนี่ยนะครับที่เป็นหนุมานองคตอะไรต่างๆในหางเนี่ยจะต้องมีเจ็ดขดและต้องลงพระคาถา เขาเรียกว่าพระคาถา ปัทมึนนะครับหรือว่าสังวานเพชรหรือว่าตีไม่แตกเป็นชาตีนะครับ นี่ นี่คือต้นแบบเหรียญเลยนะครับนี่ เหรียญนี่เป็นเหรียญลักษณะนะครับรูปไข่แล้วก็มีรูปรูปหลวงปู่ เต็มๆแบบนี้เลย นะครับที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ อักขระเลขยันต์นะครับที่หลวงปู่เนี่ยเมตตาให้ลงกำกับ ในเหรียญพญาพาลีเนี่ยผมว่ามองว่าเป็น เหรียญเพียงแค่รุ่นเดียวที่หลวงปู่เนี่ยมอบพระคาถาให้ลงเนี่ยเยอะมากทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสิบห้าพระคาถาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนทุกท่านไปชมว่าสิบห้าพระคาถาจริงไหม นะครับมีพระคาถาหมดบทไหนบ้างนะครับนี่ รุ่นพญาพาลีแสนธงธงคงสหับ เป็นเหรียญเป็นแค่รุ่นเดียวที่หลวงปู่มอบทั้งพระคาถาปลุก นะครับแล้วก็พระคาถายันที่ลงกำกับในเหรียญในแต่ละ ส่วนของเหรียญให้ นี่ อันนี้นี่คือความพิเศษ นะครับที่ทุกคนไม่ควรพลาดนี่นะครับด้านหลัง มาชมกันนะครับว่าจะมีพระคาถา ครับมาชม นะครับอักขระรายละเอียดยันด้านหลังนะครับซึ่งที่ เคยกล่าวในข้างต้นนะครับว่าเป็นเหรียญที่ มีอักขระเลขยันนะครับพระคาถากำกับเนี่ยเยอะที่สุดนะครับมาชมกันว่ามีพระคาถาอะไรกันบ้างนะครับที่หลวงปู่เมตตาให้ลง นะครับในหลังเหรียญพญาพาลีนั่นเอง นะครับ อักขระยันชุดแรกนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเขาเรียกว่าตัวทังนะครับซึ่งก็จะเป็นขดหอยแบบนี้นะครับเหมือนที่อยู่ตามร่างกายของหนุมานนั่นเองซึ่งจริงๆเนี่ยก็คือตัวทอ นะครับจะเห็นว่า ยันในลักษณะนี้เนี่ยหลวงปู่นะครับท่านสักไว้ที่แผ่นหลังของท่าน นะครับแล้วก็ต้นแขนนะครับถ้าไม่สำคัญจริงๆเนี่ยหลวงปู่ท่านไม่สักไว้ นะครับลักษณะ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตัวทอนะครับถ้าเป็นตัวธรรมอีสานจุดกลมๆเนี่ยเขาเรียกว่านิคหิต นะครับซึ่งถ้ามีนิคหิตอยู่ด้านบนก็จะอ่านออกเสียงอังอังนั่นเองอันนี้นี่เป็นตัวทอนะครับก็จะเป็นตัวทัง นะครับซึ่งเด่นทางด้านมหาอุดคงกระพันนั่นเอง นะครับเป็นเหมือนตัวเสี้ยนอีสานตัวเสี้ยนโบราณนะครับผม ส่วนยันนะครับเดี๋ยวยันไหนถ้าอยู่ใกล้ก็จะพูดถึงยันนั้นก่อนพูดถึงพระคาถานั้นก่อนเลยนะครับอันนี้นี่เป็นหัวใจลิงลม นะครับมิงวังกังหะ นะครับ เป็นพระคาถาหัวใจลิงลมซึ่งเด่นนะครับทางด้าน หนังเหนียวคล่องแคล่วปาดเปรียวนะครับกันเงี้ยวงากันเขี้ยวงา นะครับงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรต่างๆเนี่ย นะครับหัวใจลิงลมนะครับ ส่วน ตรงกลางนะครับนี่คือหัวใจเลยนั่นก็คือหัวใจพญาพาลี นะครับ หัวใจพญาพาลีนะครับลง หัน ตะนุภานะครับเป็นหัวใจพญาพาลีซึ่งก็คล้ายคลึงกันกับ หัวใจลิงลมนะครับซึ่งจะเด่นทางด้านหลักๆเลยนี่ก็คือมีพละกำลังมากกว่าผู้อื่นผู้ใด นะครับนี่ มีพละกำลังคล่องแคล่วปราดเปรียวนะครับฉลาดว่องไวนั่นเอง นะครับส่วนตรงกลางมาเนี่ยนะครับ นะกะ อะปิ นะครับเนี่ย นะกะอะปิเนี่ยเป็นพระคาถาเขาเรียกว่า กาตอมเหว นะครับ กาตอมเหว นี่เป็นภาษาอีสานนะครับหรือว่าภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่ากาตอมซากซึ่งเด่นมากทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ นะครับนี่จะเห็นว่าพญาพาลีเนี่ย นะครับไม่ได้มีเพียงแค่การมีพละพลังนะครับเนี่ย มีเมตตาด้วยหลวงปู่เนี่ยท่านให้ลงพระคาถาให้ว่าครอบจักรวาลไว้ในนี้เลยนะครับนี่ นะกะอปินะครับกาตอมเหวหรือว่ากาตอมซาก นะครับเด่นสุดๆเลยนะครับวิชานี้เนี่ยถ้าใครเรียน สำเร็จเรียนติดเรียนจับเนี่ยในในตำราอีสานเนี่ยนะครับไปที่ไหนก็ตามก็จะมีมีอีกาไปด้วยนะครับนี่ นากะอปินะครับกาตอมเหวส่วนตรงมือ นี่ ส่วนตรงแขนของพญาพาลีเนี่ยนะครับนะ มะพะทะเป็นพระคาถาหนุนธาตุทั้งสี่นั่นเอง นะครับพระคาถานี้เนี่ย นะครับขาดไม่ได้เลยในการสร้างวัตถุมงคลในประเภทที่มี นะครับ วัตถุมงคล ประเภทที่เป็นรูปลายยันที่เป็นสัตว์เป็นตัวละครในวรรณคดีเนี่ยนะครับต้องมียันนี้เขาเรียกว่ายันธาตุทั้งสี่ นะครับหนุนธาตุก่อให้เกิด ดวงจิตก่อให้เกิด นะครับก่อให้เกิดดวงจิตก่อให้เกิดพละกำลังก่อให้เกิดความเข้มขัง นะครับ ขาดไม่ได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างในล้วนก่อเกิดโดยธาตุนะครับ พระคาถาต่อไปนะครับนี่วา วายุละพะนะครับ วายุละพะเนี่ยเป็นหัวใจลม นะครับนี่วายุละพะเนี่ยหัวใจลมเป็นหนึ่งในวิชา พระคาถาหัวใจร้อยแปดเลย นะครับเนี่ย หัวใจลม ก็จะเหมือนกันกับหนุมานนะครับมีความ คงกระพันมีตายไม่เป็นนั่นเองนี่คือพระคาถาหัวใจลม นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับตรงหางเนี่ย หางของพญาพาลีเนี่ย เจ็ดขดนะครับวิชาของหลวงปู่เนี่ยหางต้องเจ็ดขดจะลงเป็นณปัทมึนนะครับเขาเรียกว่าพระคาถาปัทมึน หรือ ในสายภาคกลางเขาจะเรียกสังวานเพชรบ้าง นะครับคาถากำแพงเพชรคาถาตีไม่แตกบ้างนะครับซึ่งจะลงใน ตำรับตำราการสักยันต์เนี่ยพวกเที่ยงนวมานาจารย์ปองนะครับในสายราชโยธาอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีพระคาถาบทนี้นะครับจะลงว่ากาลมัทะนี่นะครับ กาลมัทะกิริมิธิ นี่เกเรเมเถกุลุมุทุนะครับนี่เป็นยันอีกยันหนึ่งที่ลงในหลังเหรียญเมตตาเช่นกัน อ่า ถัดลงมาอีกนะครับเป็นพระคาถา เป็นพระคาถาเรียกพลังนะครับนี่โอมพลังจิตตังปียังมะมะ นะครับ เรียกพลังนะครับถ้าเป็นพญาพาลีเนี่ยก็ต้องมีพลังมากนี่ ขาดไม่ได้เลยนะครับ พระคาถา พระคาถาเรียกเรียกพลังนั่นเอง นะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นพระคาถาพระพุทธเจ้าสิบชาตินั่นเอง ลง เตชะสุเนมะภูจนาวิเว นี่ นะครับพระคาถาพระพุทธเจ้าสิบชาติน้อมนำเอา บารมี นะครับของพระพุทธเจ้าเนี่ยทั้งสิบชาติมารวมใหม่ทำให้เป็นผู้มากด้วยบารมี นะครับจะทำอะไรเนี่ยก็สำเร็จโดยง่ายแคล้วคลาดปลอดภัยไปที่ใดเนี่ยก็เจริญรุ่งเรืองนั่นเองอันนี้นี่คือ นะครับอุปเทศของการน้อมนำเอาบุญเอาบารมีของพระโพธิสัตว์มาใส่ไว้นะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นพระคาถา อันนี้เนี่ยเป็นหัวใจเจ็ดตำนานนะครับโกยะ สะปุ นะครับ ยะอะปะ นะครับ หัวใจเจ็ดตำนานนะครับ พระคาถาพุทธคุณเนี่ยก็เรียกได้ว่าครอบจักรวาลเลย นะครับนี่คือยันนะครับพระคาถาตัวย่อนี้เนี่ยก็คือยันที่ลงในเหรียญหัวใจเจ็ดตำนานของหลวงหลวงปู่นั่นเอง อ่านะครับต่อไปเนี่ยก็พระคาถา นี่ อันนี้เนี่ยพระคาถาที่หลวงปู่ลงในหลังวัตถุมงคลหลายๆรุ่นนะครับ นะมะอะอุนะครับเขาเรียกว่าแก้วสี่ประการนั่นเองนะครับซึ่ง พุทธคุณเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นแก้วสารพัดนึกนะครับ นึกหวังสิ่งใดเนี่ยก็ นะครับสมหวังทุกประการนั่นเองนะครับมีคุณครอบจักรวาลทั้งแคล้วคลาดคงกระพัน นะครับต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าพระคาถา สิเนมหาสินัง นะครับ สิเนมหาสินัง ทันเตนะครับนี่ทันเตมหา ทันทะนะครับพระคาถาตีบ่แตกหรือว่าตีไม่แตกนั่นเองนะครับเป็นหินเบาเป็นชาตี นี่ คงกระพันมหาอุดเนี่ยโดนไม้ตีโดนหินทุบเนี่ยยังตายนะครับโดนแรงอัดแรงกระแทกเนี่ยยังตายนี่พระคาถานี้เขาเรียกว่าตีบ่แตกหรือว่าหินเบา นะครับแม้กระทั่ง โดนระเบิดโดนอะไรนะครับเป็นมหาอุดโดนระเบิดเนี่ยยังตายนะครับอันนี้เนี่ย ช่วยให้ นะครับ เป็นชาตินั่นเอง นี่ อันนี้นี่ก็ถือว่าเป็น สุดยอดวิชาเลย นะครับ นี่มีทั้งสิ้นเนี่ยสิบสองลายยันแล้วนะครับผม นี่ด้านบนนะครับพระราชวชิรธรรมโสพล นะครับเป็นพระสมณศักดิ์ของหลวงปู่นะครับบารมี ครู นี่นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับรุ่นพญาพาลีสองห้าหกเจ็ด แสนธงธงคงสหับนะครับผม จริงๆผ่านไปสิบสองพระคาถาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ชมอันนี้เป็นมวลสารสำริดโบราณนะครับที่นำมาสร้างเหรียญหล่อ นี่ตะปูสังฆวานนอนนะครับ อันนี้เหล็กยอดเจดีย์เหล็กยอดมหาธาตุอะไรต่างๆนะครับ อันนี้มวลสารครูนะครับจากหลวงปู่เนี่ยมอบให้มาทำพญาพาลีเป็นหอกโบราณ นี่อันนี้นี่คือเหรียญหล่อเนื้อชนวน ดูงดงามเข้มขลังมากนะครับ นี่ด้านหน้ามาชมกันนะครับด้านหน้าของเหรียญหล่อ งามมากนะครับ อันนี้นี่เขาเรียกว่าเครื่องห้อยวิชาครูนะครับนี่เป็นเครื่องร้อยวิชาเป็นเหมือนตัวแทนนะครับเป็นเหมือนขันครูของหลวงปู่นั่นเองขันครูในลักษณะนี้นี่สำคัญมากนะครับถ้าใคร ไม่ใช่ตัวขององค์หลวงปู่หรือว่าครูบาอาจารย์จริงๆเนี่ยอย่าไปจับเลยผมเคยเห็นของอาจารย์ นะครับของหลวงพ่อผมนะครับตอนที่มีการย้ายกุฏิเนี่ยนะครับด้วยความหวังดีเราเป็นศิษย์เป็นอะไรนะครับซึ่งขันมันเป็นขันใหญ่มากก็จะมีดอกไม้แห้งๆแบบนี้แหละนะครับด้วยความหวังดีก็เลยจะไปยกนะครับย้ายให้ท่านนะครับหลวงพ่อเนี่ยป่วยอยู่โอ้โหหลายอาทิตย์เลยนะครับนี่ อันนี้นี่สำคัญนะครับ เป็นเหมือนกับยันเป็นเหมือนกันกับขันครูที่ท่านได้รับมาจากครูของท่านห้ามจับเลยนะครับนอกจากตัวท่านเอง แต่อันนี้นี่ผมไม่ทราบว่าจะมี อ่าจะมีข้อห้ามมีอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้นี่เป็นขององค์หลวงปู่ นี่ เป็น นี่ครับหลวงปู่เมตตาลงอักขระเลขยัน นะครับอันนี้นี่เป็นเหล็กเปียก นี่ นี่นี่เป็นการรวมมวลสารการปลุกเสกมวลสารนั่นเอง นะครับที่ทำอุทยานอันนี้นี่คือรูปแบบของเหรียญ นี่นะครับอันนี้นี่เป็นเหรียญเนื้อเงิน นะครับน่าจะเป็นเนื้อเงินนำฤกษ์นะครับด้านหลังนี่จะเป็นรอยจานของพระอาจารย์อภิชัย นะครับไม่ใช่รอยจานของหลวงปู่นะครับอันนี้นี่คือต้นแบบของเหรียญ นี่แต่ละเนื้อแต่ละเนื้อนะครับ นี่ ด้านหน้าเนี่ยนะครับจะมีลักษณะมีพระคาถาอีกนะครับด้านหน้าเนี่ยมีทั้งสิ้นเนี่ยสามพระคาถาด้วยกัน นี่ซึ่งขออธิบายตรงนี้ก่อนเลยอันนี้นี่เป็นยันเหมือนยันเครือเหมือนยันนะครับยันสำเร็จอะไรต่างๆมีความคล้ายคลึงกันกับ มนต์พการนะครับกับยันมนต์พการซึ่งเหรียญพญาพาลีเนี่ย นะครับก็เหมือนกับมีมนต์พการมนต์สะท้อนกลับทำลาย นะครับทำลายศัตรูที่คิดร้ายไม่ดีกับเราอยู่แล้วนะครับ อักขระด้านบนนะครับเป็นตัวธรรมอีสานลง พุทโธมาอัดนะครับธัมโมมาอัดสังโฆมาอัดซึ่ง พระคาถาในแบบนี้เนี่ยตามสาย นะครับภาษาอีสานหรือว่าพระคาถา ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะบ่งบอกอยู่แล้วว่าเด่นทางด้านมหาอุดนั่นเองนะครับ ส่วน ฝั่งขวานะครับนี่ นี่ฝั่งขวาเนี่ยเขาเรียกว่าพระคาถา ฝนแสนหานะครับตีหังจโตโลหินังนะครับเป็นบทที่คัดออกมาจากบทอิติปิโสนั่นเองซึ่ง อิติปิโสเนี่ยก็เป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งนะครับ จริงๆเนี่ยจะมีตำราเขาเรียกว่าตำรารัตนมาลานะครับเป็นบทพุทธคุณร้อยแปดนั่นเอง นะครับซึ่งก็จะคัดเอานะครับเป็นการ ประพันธ์นะครับเนี่ย บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอะไรต่างๆนะครับเป็นอิติปิโสเรียกว่าอิติปิโสแปดทิศก็ได้นะครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าพระคาถาฝนแสนหาเป็นพระคาถาประจำ ของคนที่เกิดวันอังคาร นะครับทาง เรียกได้ว่าเป็นพระคาถา เป็นเมตตามหาเสน่ห์แคล้วคลาดนะครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยดีมาก นะครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากระทู้เจ็ดแบก นี่ นะครับกระทู้เจ็ดแบกก็เป็นอีกหนึ่งบทนะครับเป็นบทประจำ ของคนนะครับประจำตัวของคนที่เกิดวันจันทร์นั่นเองเขาเรียกว่ากระทู้เจ็ดแบกนะครับอิราชาคตารสา นะครับใช้ในการป้องกันภัยกันสาตาอะไรต่างๆนะครับภาวนาอยู่เป็นนิดเนี่ย นะครับทำให้มีพละกำลังเนี่ยหันหน้าสู้สู้ช้างสารเนี่ยเปรียบยังประดุจเนี่ยจะหักงวงช้างได้เลย นะครับด้วยพละกำลังอันห้าวหาญอันนี้นี่คือ เป็นตำราเป็นใบฝอยของการใช้พระคาถาอิติปิโสทั้งแปดทิศนั่นเอง นี่นะครับ ทั้งสิ้นเนี่ยมีสิบหก สิบเจ็ดพระคาถาเลยนะครับที่อยู่บนเหรียญพญาพาลี นี่นะครับอันนี้นี่พญาพาลีเนื้อทองอ่า น่าจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับนี่ เนื้อเงินลงยา งดงามมากนะครับ ต้องยอมรับจริงๆนะครับงดงามจริงๆนี่อันนี้นี่เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนี่สวยมาก เป็นทองแดงผิวรุ้งแบบนี้ เป็นรูปหลวงปู่นะครับแกะเป็นเหรียญรูปทรงรูปไข่นะครับแกะรูปหลวงปู่นี่ได้เหมือนมากและที่สำคัญเนี่ยหลวงปู่ห้อยรูปประคำด้วย ดูเข้มขลังมากนะครับ อ่าก็ผ่านไปนะครับสำหรับเหรียญพญาพาลีเดี๋ยวถ้ามี เหรียญรุ่นนี้เนี่ยดี อ่า ถ้ามีต้นแบบมีเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างผมก็จะนำมาอัปเดตให้ชมนะครับจริงๆอ่ะผู้สร้างเนี่ยก็เริ่มเปรยๆแล้วว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ได้รับ นะครับความเมตตาจากเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมจะนำไปปลุกเสกที่องค์พระธาตุพนม นะครับแล้วทุกเหรียญเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะมีการโรยนะครับโรยผงมวลสารผงตะไบจะเหมือนกันกับเหรียญพันพันล้าน นี่นะครับเรียกได้ว่าแม้ท่านจะเช่าเหรียญเนื้อทองแดงบูชาเนื้อทองแดงเนี่ยซึ่งเป็นเนื้อล่างสุดเนี่ยท่านก็จะได้เนื้อชนวนของ วัตถุมงคลที่เข้มขลังที่สุดอยู่ด้านหลังให้ด้วยนะครับนี่ นะครับเนี่ยผู้สร้างเขาจะนำ นะครับผงตะไบหรือว่าผงชนวนมวลสารอะไรต่างๆมาโรยก่อนที่จะปั๊มนะครับจะเหมือนกันกับหลังเหรียญพันพันล้านนั่นเอง นี่ นะครับอันนี้นี่คือความเซอร์ไพรส์นะครับความพิถีพิถันของผู้สร้างนั่นเอง นี่ นะครับ นี่นะครับรูปแบบของเหรียญในแต่ละเนื้อนะครับ เนื้อทองแดงเนื้อนวะนะครับเนื้อเงินเงินลงยานะครับ เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ไม่ควรพลาดจริงๆ นี่นะครับโดยโอ้โหเหรียญหล่อเนี่ยดูเข้มขลังมาก นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยโอ้โหคลิปก็ยาวนะครับถ้า เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่มีรายละเอียดเยอะมากนะครับก็จะยาวเป็นพิเศษนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะจบนะครับด้วย นะครับเรื่องราวของเหรียญสุดยอดวิชาพญาพาลีของหลวงปู่นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยขออนุญาตลาพี่ๆเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ